นะ หรือว่าจะให้เพิ่ม volume อีกหน่อย ได้นะครับระดับนี้นะเอาระดับ7แล้วกัน
โอเคค่ะ
สวัสดีครับทุกท่านครับ
วันนี้พี่ติ๊กมาแสดงความยินดีกับร้านใหม่เนาะ
ใช่แล้วครับ
เป็นยังไงบ้าง
อีกทีครับ
ว่ามาโชว์ร้องเพลงให้กับ
ถูกต้องครับวันนี้มา2ต่อครับติ๊กกับโตนะฮะเพราะว่าโตนี่คือเป็นน้องรักที่เก่งมากๆแล้วก็เราเคยเล่นคอนเสิร์ตใหญ่ด้วยกันนะครับแล้วก็เคยร้องเพลงรักไม่ยอมเปลี่ยนแปลงมาด้วยกันดังนั้นวันนี้ก็เป็นวันคล้ายวันเขาเรียกว่า แสดงตัวเองอย่างชัดเจนของ Bang and Olufsen นะฮะ B&O เนี่ยนะครับ ก็น่าจะถือว่าเป็นโอกาสอันดีมากๆเลยเพราะว่าผมก็อยู่ไม่ไกลจากตรงนี้ได้มีโอกาสมาเดินที่คริสตัลพาร์คเนี่ยบ่อยๆมาชมภาพยนตร์มาดูหนังอะไรที่นี่บ่อยๆเพราะฉะนั้นการมาจัดงานตรงนี้ก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันเติมเต็มแบบ feeling ความรู้สึกมากๆเลยครับ
ห่างหายจากบรรยากาศแบบนี้ไปนานมากแค่ไหนครับ
ใช่แล้วโอ้ไม่กี่วันครับ4 เดือนเท่านั้นเองนะฮะ
คือหยุดพักไปเลย
คือต้องบอกนะครับว่าสำหรับพี่ติ๊กเนี่ยตกงาน 100% ครับนะฮะแต่ว่าในฐานะที่พี่ติ๊กเป็นนักดนตรีนะครับโอ้สำหรับผมนี่ในฐานะที่เป็นนักดนตรีก็เลยมีโครงการขึ้นมาโครงการคือโครงการเพื่อนช่วยเพื่อนนะครับวงดนตรีใดๆมาจากตรอกซอกซอยไหนไม่ว่าจะเป็นซอยเล็กซอยใหญ่จังหวัดเล็กจังหวัดใหญ่เดินทางมาที่สตูดิโอของผม ก็สามารถที่จะรับเงินกลับไปเลยนะฮะ 5,000 บาทแล้วก็ตอนนี้ก็จะมีมาตั้งแต่ไกลสุดน่าจะเป็นเชียงรายนะครับแล้วก็บางคน ก็เครื่องไม้เครื่องมือนะฮะในเดือนแรกเนี่ยก็ใช้เงินเก็บก่อนเดือนที่2ก็เริ่มรู้สึกว่าครั่นเนื้อครั่นตัวเดือนที่3ก็เอาข้าวของออกมาไปที่โรงนำจำ
จำนำ
โรงจำนำไม่ว่าเป็นกีตาร์เป็นเบสเป็น
อ่า
ระนาดเป็นแซกโซโฟนเป็นทรัมโบนทรัมเป็ตนะฮะเพราะฉะนั้น โครงการนี้เป็นโครงการเพื่อช่วยเพื่อน ที่สามารถช่วยหลายๆคนได้และตอนนี้ <coughs> ก็จะมีอีกวงหนึ่งมาจากพัทลุงนะฮะเวลานั่งรถไฟมาเราก็จะจ่ายตังค่าเดินทางให้ใครเดินทางมาจากรถยนต์ไม่ว่าจะเป็น ยานพาหนะในแบบไหนเราก็จะจ่ายเงินให้แต่ว่า 5,000 บาทนี่ให้แน่นอนครับ
อันนี้เกณฑ์การตัดสินยังไงทำไมถึงอยู่ๆให้เขาเลย
ไม่ต้องตัดสินครับไม่ต้องตัดสินคือใครก็ได้นะฮะไม่ว่าจะเป็นวงดนตรีไทย
อ่า
นะฮะวงดนตรีสากล แดนเซอร์นะฮะเด็กยกเครื่องนะฮะโรดี้อะไรต่างๆมาถึง ล่าสุดก็คือกระรอกน้อย อะไรนะออฟสุพนัท ก็พาวงดนตรีไม่ใช่พาวงลิเกมาแล้วก็มาเล่นลิเกกัน นะฮะ
จำนวนเงินเท่าไหร่แล้วคะพี่ติ๊กที่ให้ไป
5,000 บาท ผมให้ 5,000 บาทตอนแรก
ไม่ทั้งหมดที่เอาไปจำนำด้วยอะไรด้วยจำนวนเงินก้อนที่เราลงไปตรงเนี้ยค่ะเท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้ผมเอาสตางค์ของผมเนี่ย200,000 บาทนะครับ แล้วก็เงินส่วนตัว มาให้วงดนตรีก่อนนะครับมาให้วงดนตรีให้วงดนตรี จากนั้นไปก็หลายๆคนก็เห็นความสำคัญตรงนี้ว่านักดนตรีเนี่ยเป็นกลุ่มคนที่ไม่ได้รับการคัดเลือกว่าให้ไปอยู่ในส่วนไหนนะของการเยียวยา เพราะฉะนั้นเราจะเป็นอย่างยิ่งที่ต้องช่วยเหลือกันนะฮะ ก็เลยกลายเป็นโครงการเพื่อนช่วยเพื่อนเนี่ยนะครับ ตอนนี้ จาก 20-30 วง กลายเป็น 300 วงแล้วฮะตอนนี้นะฮะ300 วงผมเนี่ย ติ๊กชีโร่ตัวเล็กๆเนี่ยสามารถช่วยเพื่อนๆที่อยู่ในวงการดนตรีที่ตกงานมา 4 เดือนเนี่ยได้ประมาณ 5,000 คนถึง ผมว่าน่าจะเกินแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้ขอภาวนาไม่ให้มีระลอก 2 ไม่ให้มีโควิด-19 ระลอก 2 ถ้าไม่เช่นนั้นผับบาร์ที่เปิดเนี่ยก็จะต้องปิดถาวรนะฮะแน่นอน แต่ว่าตอนนี้ก็ยังพอมีโอกาสให้นักดนตรีมีลมหายใจบ้าง แต่โดยเฉพาะร้านอาหารผับแล้วก็ สถานประกอบการที่ open air นะฮะก็ตอนนี้ก็ดีขึ้นมาหน่อย แต่ว่าก็จะปิดในตอนเที่ยงคืนนะฮะปิดตอนเที่ยงคืนเพราะฉะนั้น บางวงที่เคยเล่น 2 รอบ 3 รอบ ก็จะ ได้รอบเดียวนะฮะได้รอบเดียวก็ต้อง
พี่ติ๊ก ทั้งหมดที่ทำไปมันปิดโครงการไปแล้วใช่ไหมคะ
ยังครับไม่ปิด ผมตอนแรกตั้งใจว่าจะทำสัก 3 เดือน แต่ว่าตอนนี้มันต้องเป็น
อ่า
6 เดือนแล้วครับ และก็ตอนนี้มีผู้ใหญ่ใจดีนะฮะหลาย ๆ คนยื่นมือมาช่วยเหลือ ผมว่าจะต้องเป็น 1 ปีครับ
อ่าทำต่อไปเรื่อย
1 ปี รอจนกว่าจะมีวัคซีนที่จะสามารถทำให้เราได้รู้ว่ามันปลอดภัยแล้วนะฮะ
ค่ะนอกจากการช่วยเหลือศิลปินแล้ว ตอนนี้ก็เห็นว่ามาช่วยน้องเก้าเกริกพลด้วยใช่ไหมคะพี่ติ๊ก
ๆเออ
เอาตรงประเด็นเลยใช่ไหม
อ่า
อุตส่าห์อ้อมมา
เอออ้อมโลกไปแล้ว
นี่ชักแม่น้ำทั้งห้าเลย
อ่า
นะฮะ วันนี้ก็ต้องขอบอกนะครับว่าก็ช่วยเหลือน้องก้าวมาตลอดระยะเวลา 1 ปี ตั้งแต่เป็นโค้ช ของน้องก้าวนะฮะในThe Voice Kids ครับนะฮะคือน้องก้าวเนี่ย ผมเห็นอะไรในตัวเขา หนึ่งเขาเล่นดนตรีมาตั้งแต่ 3 ขวบ แต่งเพลงตั้งแต่ 6 ขวบ แล้วก็สร้างเพลงที่เป็นผลงานของเขาเองใน ครอบครัวนะฮะซึ่งก็สิ่งสำคัญถ้าเป็นคนเก่งแล้วเป็นคนดีก็จะยิ่งดี ถ้าเป็นคนเก่งแต่เป็นคนไม่ดีก็ไม่น่าส่งเสริม หรือว่าเป็นคนดีแต่ไม่เก่งก็ไม่น่าส่งเสริมนะฮะก้าวเกริกพลเนี่ยเป็นเด็ก กตัญญูนะฮะเพราะว่าเขาเนี่ยสามารถที่จะหาสตุ้งสตังค์ได้ ในตอนที่เขาอายุประมาณ 3 ขวบ 4 ขวบเนี่ยเวลาไปเล่นที่ไหนเนี่ย คือเด็กอายุ 3 ขวบเนี่ยมันเป็นความมหัศจรรย์ที่จะเล่นกีตาร์แล้วก็ร้องเพลงแล้วก็เต้นไปด้วย ผู้ใหญ่ก็เลยให้เขาเรียกว่าให้ความเห็นใจ แล้วก็นิยมชมชอบเพราะว่ามันเป็นสิ่งน่ารัก บางวันเขาสามารถที่จะหาสตางค์ได้ประมาณ 3,000 4,000 5,000 บาทได้
ช่วยน้องอยากมาช่วยน้องในช่วงเนี้ยค่ะมันจะรู้เหมือนเป็นการเลือกข้างอะไรไหมพี่ติ๊กเพราะว่าตอนนี้มันมีประเด็นกับอีกฝั่งสองฝั่ง
เจนนี่
ก่อนหน้านี้พี่ติ๊กได้
สองฝ่ายพอดีอะไร
อ๋อครับ
รับรู้มาก่อนเปล่าคะว่าเขาได้
อย่างเงี้ย
เขาเคยเล่าให้ฟังไหมครับว่าเขาเคยได้500
ไปร่วมงานมา
บาทนะครับ
รู้ครับผมรู้ครับ
เขาเล่ายังไงบ้างครับพี่ติ๊ก
<laughs> รู้เหมือนที่ทุกคนรู้นั่นแหละครับ
เออ
ครับ
ตั้งแต่เขาไปร่วมงานกับทางโน้นพี่ติ๊กก็รับรู้มาตลอด
ผมจำได้เลยนะครับครั้งแรกที่ไปเจอน้องก้าวหลังจากที่จบ เรื่องของ The White Kiss นะฮะ เราไปเจอกันที่หาดใหญ่ผมเล่นคอนเสิร์ตอยู่ที่หาดใหญ่ก้าวก็พาพ่อกับแม่มา และก็มาบอกผมว่า คุณเจนนี่เขาขอให้ไปร้องเพลงด้วยผมบอกว่าก้าวไปเลยอะไรที่มันเป็นประโยชน์สำหรับก้าวแล้วก็จะก้าวเดินต่อไปอย่างมั่นคงทำเลยนะครับและผมเองไม่เคยหนึ่งผมไม่เคยเซ็นสัญญากับก้าว สอง มีแต่สัญญาใจนะฮะสาม ไม่เคยได้รับเงินจากก้าวแม้แต่สตางค์แดงเดียว มีแต่จ่ายให้ก้าวนะครับเพราะฉะนั้นในวันนั้นก้าวเขามาบอกว่าเขา คุณเจนนี่ขอให้ไปร้องเพลงด้วยผมก็บอกว่าไปเลย ครั้งที่สอง ก้าวมาบอกว่า <coughs> ตอนนี้ยอดวิวเป็น10 ล้านแล้วนะฮะจากแค่ไม่กี่วันไม่กี่สัปดาห์นะฮะ ยอดวิวสูงมากเลย ผมประกาศเลยนะครับทุกท่านคงจะทราบอาจจะยังไม่ทราบผมบอกว่าก้าวไปอยู่กับเจนนี่เถอะเพราะว่าพี่เองก็ไม่แน่ใจว่าพี่จะสามารถทำให้ก้าว ประสบความสำเร็จได้แบบนี้หรือเปล่าและตอนนี้จาก10 ล้านมันขยับขึ้นไปเรื่อยๆๆๆพี่เองไม่ใช่คนที่อยากจะ หยิบชิ้นปลามันแล้วก็อยากจะกักไม่ให้ก้าวต้องก้าวเดินต่อไปเพราะชื่อก้าวเนี่ยก้าวไปเหอะไปอยู่กับเจนนี่เถอะ เพราะว่ามันเป็นโอกาสดีแล้วเนี่ย เขาบอกว่าเขาขออยู่กับพ่อติ๊กได้ไหม
อืม
บอกถูกก้าวเอ้ยเธอ ไม่ต้องมาห่วงพ่อหรอกไป
อืม
เลยไปอยู่กับเขาเลยเขาบอกเขาอยู่กับพ่อติ๊กแล้วก็สบายใจ
อืม
เนี่ย
แต่ว่าไม่คิดว่าจะมีปัญหาในเรื่องของส่วนได้ส่วนแบ่งอะไรที่จะต้องได้กับทางโน้นใช่ไหมคะ
อันนั้นผมไม่ทราบผมให้เขา พ่อแดดนะฮะพ่อเขาชื่อแดด แล้วก็ก้าวเกม แล้วก็เกตแล้วก็แม่เขานะฮะให้ไปจัดการกันเองเพราะว่าเรื่องราวเนี่ยมันไม่ได้เกิดในตอนที่ผมทำ ยุ่งเกี่ยว เกี่ยวดองกับเขาด้วย
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นผมก็เลยให้สิทธิ์ในการจัดการ ในการดูแล ให้เขาดูแลกันเองและผมเนี่ยก็จะเป็นคนคนเดียวที่พยายามบอกว่าให้ใช้น้ำเย็นเข้าลูบนะใจเย็นๆผมพูดเลยนะอันนี้ผมพูดแบบ เจ๋งๆเลยบอกว่าผมบอกว่าก้าวเราเป็นแบบนี้ก็ดีอยู่แล้วนะ แล้วก็ให้เราถึงแม้ว่าบางครั้งมันอาจจะแบบว่าไม่ค่อยสบายใจอาจจะเจ็บปวดเล็กๆแต่ว่าความที่เราเป็นลูกผู้ชายอ่ะเราก็สามารถสร้างงานต่อไปได้อะไรที่มันแก้ไขไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก้าวเดินทางต่อไปเดี๋ยวพี่ติ๊กก็แต่งเพลงให้เรื่อยๆพี่ติ๊กมีห้องอัด เวลาที่ก้าวมาก็ไม่ต้องใช้จ่ายสตางค์อะไร เกมก้าวมาช่วยกันแต่งเพลงแล้วก็สิ่งที่ทำรายได้ให้กับก้าวกับเกมก็คือเรื่องของการ ทำงานในโซเชียลมีเดียนะครับเพราะว่าเขาก็มีแฟนคลับของเขาอยู่เยอะพอสมควรก็สามารถทำให้เขาได้ มีสตางค์ใช้ แล้วก้าวเนี่ยแหละครับเป็นคนที่เกมเนี่ยต้องหยุดเรียนเพราะว่า ต้องให้เงินสำหรับเกตซึ่งเป็นพี่สาวเนี่ยไปเรียนนะฮะแต่
แต่ตอนนี้มันเรื่องราวจะเป็นบานปลายอะค่ะพี่ติ๊กแบบว่าเหมือนประมาณว่าเหมือนดูจะไม่จบง่ายๆแล้วถึงขั้นแบบว่ามีทนายเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยพี่ติ๊ก
คือคน พี่ติ๊กค่ะคนให้ความสำคัญกับที่ภรรยาพี่ติ๊กที่กล้า
พี่ติ๊กโพสต์ใน
โพสต์ว่า
Facebook อะค่ะ
อ๋อ
มันแรงไปอะไรอย่างเงี้ย
ต้องขอบอกอย่างนี้นะครับเรื่องของอ้อนะครับเป็นเรื่องที่นอกเหนือ ความ จัดการก็เรียกว่าอะไรอ่ะ บางคนเล่น โซเชียลมีเดียในขณะที่ตัวเองกำลังอยู่ในความเป็นตัวของตัวเองนะครับแล้วก็ใช้วิจารณญาณของตัวเองผมเองเป็นคนที่ จะไม่เล่นโซเชียลมีเดีย ว่าใครด่าใครแล้วก็ ไม่มีแนวทางในแง่ลบนะครับเพราะฉะนั้น บางคนก็อาจจะ มีความรู้สึกว่าอย่างอ้อผมถ้าผมจะพูดแบบเป็นกลางไม่เข้าข้างอ้อนะก็หมายความว่าอ้อเขาก็อยู่ดูแลก้าวมาตลอดแล้วก็เห็นว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ย <coughs> มันเป็นความจริงนะฮะเพราะว่าอ้อเนี่ยโตมาจากเยอรมันเพราะฉะนั้นความเที่ยงตรงกันเนี่ยค่อนข้างเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นผมก็ บอกตรงว่าผมก็ตำหนิ
อืม
ภรรยาผมว่าอย่าใช้โซเชียลมีเดียให้มันโทษครับ น้ำ <laughs> ลายแตกฟองอย่าให้โซเชียลมีเดียมันกลายเป็นอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันทำให้อ้อไม่สบายใจเลยถ้าอ้อรักพ่อก็ลบมันออกไปเถอะ
อ่าพี่ติ๊ก
นะครับแล้วเขาก็ลบจริงๆนะฮะแต่ว่าอาจจะมีคนที่ไวกว่าเอาอันนี้
แคปไป
ไปสอยต่ออะไรประมาณนี้
แบบนี้หลังจากนี้พี่อ้อเขาจะแบบมีการโพสต์อีกไหมพี่ติ๊กได้ถามไหมคะหรือให้หยุดไปเลย
ไม่น่ามีนะครับไม่น่ามีอะไรผมก็บอกว่าให้นึกถือ ให้ยึดถือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือในโซเชียลใครก็พูดอะไรได้ผมคิดว่าประเด็นที่มันทำให้เกิดเรื่องราวตรงนี้มาก็คือคนบางคนที่อาจจะยังไม่เข้าใจความจริงแล้วก็ใช้อารมณ์เป็นหลักในการโพสต์ออกมาแล้วก็ไปด่า พ่อก้าว
อ่า
แล้วก็ด่าแม่ก้าวว่าผู้หญิงหน้า อวัยวะเพศ
อ่า
เพราะฉะนั้นก้าวก็เลยต้องออกมาพูดซึ่งตอนที่ก้าวมาพูดถึงก็บอกว่าพ่อยังไงผมก็ต้องบอกพูดความจริงประมาณนั้นซึ่งก็
ทีเนี้ยโดยรวมทั้งหมดมันเลยมองว่าทางพี่ติ๊กกับพี่อ้อเองเข้าข้างก้าวไปเลยโดยตรงอะไรอย่างเงี้ย
ผมไม่ได้เข้าข้างใครนะครับ แต่ว่าความเป็นจริงมันจะถูกเปิดเผยออกมาอย่างเช่นตอนที่ก้าวเขาไปหาหนุ่มกรรชัยน้องชายของผมเนี่ยเขาก็ได้ แจ้งแล้วก็แสดงให้เห็นว่า มันเป็นอย่างไรนะฮะและตอนนี้หลายๆคนอาจจะเก่งกว่าผมเร็วกว่าผมด้วยซ้ำไปว่าตอนนี้มีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้น
อ่า
ที่ตรงนั้นนะฮะก็แสดงให้เห็นเรื่อยๆในขณะหนึ่งที่ก้าวเนี่ยไม่ใช่เป็นเด็กก้าวร้าวเป็นเด็กกตัญญูแล้วก็ไม่มีส่วนไหนที่จะแสดงให้เห็นว่าเขาเนี่ยเป็นเด็กที่ไม่น่าเอาเยี่ยงอย่าง นะครับเพราะฉะนั้นผมก็ไม่พยายามที่จะโยงใยไปถึงตรงไหนและนี่เป็นครั้งแรกที่ผมพูดนะครับก็จะพูดในเรื่องของความเป็นจริงที่ไม่มีวันบิดพลิ้วได้เพราะว่าผมอยู่กับก้าวมาตลอดแล้วก็ได้สร้างงานมาด้วยกัน และอีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องนี้สำคัญมากเลย วันนี้ ผมเนี่ย แต่งเพลงสัญญาใจเสร็จเรียบร้อย เพราะว่า
จากเหตุการณ์นี้ใช่ไหมคะ
ตอนที่ก้าวเขาบอกว่าก้าวนี้ก็น่ารักอย่างนึงว่าเขาไม่มีจริตอะไรอ่ะเขาพูดอะไรก็เป็นแบบนั้นแล้วก็คำหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยน่าจะแต่งเพลงให้ก้าวนะก็คือเพลงสัญญาใจ นะครับแต่พอผมแต่งเสร็จวันนั้นจำได้ว่าตี 5 ผมต้องการให้มัน เสร็จจบสิ้นในวันนั้น แล้วก็วันนี้ผมก็ไปดูอีกทีผมก็ไปร้องละร้องเป็นไกด์ให้กับก้าวแต่ผมจะไม่ให้ก้าวร้องหรอก เพราะว่าผมไม่อยาก จะทำให้เป็นกระแส หมายความว่า ผมเดี๋ยวจะหาว่ารังแกคนอื่นอีกแล้วแล้วก็เอาช่วงเวลาแบบนี้มาทำอะไรมาทำอะไรอีกแล้วเพราะฉะนั้นผมก็ ถึงแม้จะแต่งเสร็จก็ไม่ให้ก้าวร้องเพราะว่าเดี๋ยวจะกลายเป็นประเด็นแต่
อ่า อ่า
<coughs> มีสิ่งหนึ่งนะครับ ในอีกไม่นานนี้เราจะมีผลงานของก้าวออกมา ผมตั้งใจจะทำให้ก้าวตั้งแต่ก่อนโควิด -19 เกิดวิกฤตโควิด -19 ตั้งใจจะไปถ่ายทำกันที่ <coughs> ไอคอนสยาม ไอคอนสยามไม่ใช่ไอคอนสยาม ชื่อว่า อะไรสยามที่พัทยา ลีเจนสยาม นะฮะผมได้โทรไปหาผู้บริหารแล้วว่าจะพาก้าวกับศิลปินคนหนึ่งซึ่ง รับรองได้ว่าทุกคนจะต้องตื่นตาตื่นใจแล้วก็ทึ่งกับโปรเจกต์นี้นะครับ แล้ววันนี้ ไม่บอกนะ วันนี้ผมชวนเข้ามาด้วย
อ่า
<laughs> ครับแล้วก็เดี๋ยวอุ๊ยผมเผลอไปแล้วผมชวนก้าวมาด้วย ครับ อย่านะ <laughs> ห้ามคุยนะ
พี่ติ๊กครับพี่ติ๊กครับ ระหว่างที่ผ่านมาเราได้ดูแลก้าวยังไงบ้างในเรื่องค่าใช้จ่ายครับ
ผมบอกเลยนะฮะว่า เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ผมมีโครงการที่มีชื่อว่า Stay Home นะฮะผมมีนักร้องทั้งหมด 10 คนจากทั่วโลกนะฮะมีตั้งแต่สปป.ลาว อินเดีย เกาหลี Korea แล้วก็มีอเมริกา 3 คน แล้วก็มีเนเธอร์แลนด์นะครับมี เยอะมากเลยแล้วโครงการนี้ก็ได้สตุ้งสตางค์มาเพราะว่าธนาคารออมสินกับทิพยประกันชีวิตเขาบอกว่าถ้าใครแชร์จะได้แชร์ละ10 บาท นะก็ได้เงินมาทั้งหมดผมเอาไปมอบให้กับโรงพยาบาลศิริราชก็คือ ศิริราชมูลนิธินะครับให้เรียบร้อยแล้ว 600,000 บาทแล้วจากนั้นก็จะเป็นจุดเล็กๆในการที่ฟังผมนะผมก็จะเอาเงินส่วนหนึ่งไปซื้อเครื่องไม้เครื่องมือทางแพทย์นะฮะตอนนั้นเป็นเครื่องสแกนใบหน้า AI สแกน
อืม
ที่เวลาคนเดินเข้าโรงพยาบาลเนี่ยถ้าใครไม่ใส่เฟซชิลด์ไม่ใส่หน้ากากเขาจะร้องแล้วก็
อุณหภูมิ
มีการพูดได้อะไรได้แล้วก็ วัดอุณหภูมิด้วย
อืม
ผมชวนก้าวไป แค่ประมาณครึ่งชั่วโมงผมให้ก้าว 2,000 บาทก้าวบอกไม่เอาพ่อไม่เอาไม่เอาผมบอกว่าไม่ได้ก้าวต้องเอาไปเพราะว่าก้าวมาจากพัทลุงแล้วก็มาตรงนี้ต้องเอาไป ผมดูแลค่าใช้จ่ายเรื่องของค่าเช่าบ้านค่ากินค่าอยู่ ผมมีคอนเสิร์ตก่อนโควิด-19 นะครับ1 ปีที่ผ่านมาผมไม่เคยได้เงินจากก้าวแม้แต่สตางค์แดงเดียวมีแต่จ่ายให้ไปคอนเสิร์ตทีก็จ่ายให้10,000นะครับแล้วก็วันไหนไม่มีคอนเสิร์ตก็เรียกมาแล้วก็ให้ตังค์เฉยๆบอกว่าให้เอาไปจ่ายค่าเช่าบ้าน นะฮะแล้วก็แต่งเพลงกันแล้วก็เขาอ่ะ อันนี้หลายๆคนไม่รู้นะครับก้าวเขามีแฟนคลับของเขาเยอะเขาบอกว่าผมเนี่ยอยากจะโอนแฟนเพลงให้กับพ่อติ๊กพ่อติ๊กจะได้มีรายได้จาก YouTube ผมบอกว่าไม่ต้อง ทำไปอย่างที่เราเป็นไปแล้วก็เขาก็จะมีรายได้จาก TikTok มีรายได้จากอะไรที่เขาทำกันนะครับเนี่ยผมก็สามารถตอบได้ว่าผมดูแลก้าวมาเป็นระยะเวลา1 ปีคอนเสิร์ตทุกครั้งก็ต้องมีหิ้วก้าวไปด้วย
ค่ะค่าเช่าบ้านนี่คือที่กรุงเทพใช่ไหมที่จ่าย
อยู่ที่กรุงเทพอยู่ที่ซอยอยู่เย็นนี่เองครับ
ซึ่งเราก็คือช่วยมาตลอด
นะฮะ
พี่ติ๊กจะคิดเข้าไปไกล่เกลี่ยให้เขาไหมครับระหว่างก้าวกับเจนนี่อะครับ
ผมเล่าให้ฟังตอนแรกที่เข้ามาที่กรุงเทพเนี่ย ครั้งแรกผมซื้อจักรยานให้คนละคันก้าว1 คันเกม1 คันเพื่อเขาจะได้เดินทางไปไหนมาไหนไม่ต้องเสียค่าแท็กซี่
อ่า
ครับอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมดูแลเขาเสื้อผ้าหน้าผมอันนี้ดูแลเต็มเหนียว
พี่ติ๊กค่ะ
นี่จะเป็น
พี่ติ๊กมีโอกาสได้เข้าไปไกล่เกลี่ยระหว่างน้องก้าวกับเจนนี่นะคะ
เออ เป็นก้าวไกล
เรื่องนี้
พี่กิ๊ก
เอ่อ
จะเข้าไปไกล่เกลี่ยให้สองคนนี้ไหม
ครับ
ว่าตอนนี้เหมือนเรื่องมันไปถึงทนายแล้วอะไรเงี้ยค่ะมีการปรึกษาทนายแล้วด้วยอะไรเงี้ย
เออมันไปกันใหญ่แล้ว
ครับผมเองเนี่ยเป็นคนบอกเสมอว่า ให้ใจเย็นๆอย่าให้เป็นเรื่องเป็นราวกันนะฮะแล้วก็ บางครั้งเรื่องแบบนี้ มันไป มันจะมีจากจุดหนึ่งเดินทางมาอีกจุดหนึ่งผมก็เพียงแค่บอกว่า ให้ใช้วิจารณญาณดีๆอย่าเพิ่งไป อะไรอะ บุมบามนะฮะแล้วก็ ผมเองเนี่ย ก้าวเขาก็ดีนะเขาก็บอกว่า เขาก็พยายามที่จะไกล่เกลี่ยอะไรเนี่ยนะแล้วก็ พอผลสุดท้ายที่ผมจะตอบคำถามว่าผมเองจะไม่พยายามเข้าไป ยุ่งอะนะ ไม่พยายามเข้าไปยุ่งมีอันหนึ่งที่ผมก็อดไม่ได้ที่จะต้องยุ่งคือผมกับพี่เอกเนี่ยรักกันอยู่รายการเดียวกันด้วยแล้วเขาก็ดูแลกันอยู่ใช่ไหมครับอันนี้ผมก็กลัวเหมือนกันว่าเดี๋ยว พี่เอกจะเข้าใจผิดผมว่าผมเนี่ยไม่ยอมดูแลเป็นผู้ใหญ่และไม่ยอม มาไกล่เกลี่ยผมอยากจะให้ทุกอย่างเนี่ยมัน ใสสะอาดซะก่อน มันขาวสะอาดซะก่อนแล้วก็ค่อยว่ากันครับคือตอนนี้เนี่ยสิ่งสำคัญก็อยู่ที่ก้าวอยู่ที่พ่อกับแม่เขาเพราะว่ามีผลกระทบค่อนข้างเยอะส่วนผมไม่มีอะไรผมก็แบบว่า นิ่งๆไปมีโอกาสทำงานอะไรก็ทำไปนะครับ
แต่เรียกว่าตอนนี้คือน้องก้าวคือฝั่งน้องก้าวนี่คือยังไงก็ฟ้องเจนนี่แน่ถูกไหมคะเพราะว่า ถ้าปรึกษาทนายแล้วเนี่ยน่าจะเดินหน้า
ก็ อันนี้ผมต้องขอบอกว่าอยู่ที่ดุลพินิจของพ่อกับแม่เขาแล้วก็ก้าวผมให้สิทธิ์เขาเต็มที่ว่าถ้าเขาตัดสินใจแบบนี้แล้ว ก็ให้เป็นการตัดสินใจของครอบครัวเขาแต่ว่าถ้าสำหรับผมนะฮะติ๊กชีโร่เนี่ยก็ไม่อยากจะให้เป็นแบบนั้นก็คือไม่อยากจะให้ฟ้องร้องกันผมก็ พูดหลายครั้งกันแต่ถ้าสมมติว่า เขาเห็นว่า เขาอยากรักษาสิทธิ์ของเขาซึ่งก็แต่ละคนก็มีทนายกันอยู่ผมก็เลยคิดว่า ก็ถ้าเขามีทนายแล้วก็เรามีทนายก็ให้ทนายสองคนเขาลองคุยกันดูซิแล้วจะหาข้อสรุปอย่างไร แต่ผมไม่แน่ใจเนี่ยครับว่ามันมีข้อสรุปได้ขนาดไหนเพราะว่าทั้งฝั่งนู้นก็ ค่อนข้างนิ่งนะแล้วก็ไม่อะไรอ่ะ ไม่อยากจะ พูดคุยหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอันนี้ผมขออนุญาตพูดเป็นกลางนะครับ
อย่างกรณีพี่ติ๊กกับก้าวถ้าไม่ได้เซ็นสัญญาคนจะมองว่าเดี๋ยวจะเกิดกรณีเหมือนกับเจนนี่หรือเปล่าผลประโยชน์เนี่ย
จะแบบผลถ้าเกิดผลประโยชน์ในอนาคตจะยังไงครับพี่ติ๊ก
โอ้โห
จะลงตัวไหม
เรื่องนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะครับสำหรับผมเนี่ยคือมันกินมันอยู่กันดูแลกันขนาดนี้ไม่มีทางแล้วก็ มีวันหนึ่งนะฮะมีผู้สื่อข่าวที่น่ารักเนี่ย มาสัมภาษณ์ก้าวแล้วก็ถามก้าวว่าแล้วต่อไป เก้า ถ้าประสบความสำเร็จแล้วจะจากพ่อติ๊กไปหรือเปล่า เขาบอกว่า ไม่มีทางครับผมเอาหัวเป็นประกันว่าไม่มีทางจากพ่อติ๊กไปแน่ๆผมบอกเอ้ยก้าวอย่าพูดอย่างนั้นถ้าสมมติก้าวมีโอกาสไปดีพ่อให้ไปแน่ๆไม่ต้องห่วงกังวล นะเนี่ยสิ่งที่ผมพูดเพราะฉะนั้นผมตอบคำถามให้ได้เลยว่าไม่ต้องห่วงกังวลเรื่องนั้น ถ้าเขาจะไปดีแล้วเนี่ยมันจะต้องดีแน่ๆเพราะปีนี้นะผมจะย่างเข้าสู่เลข 6แล้วผมกำลังจะได้ทุกเดือน600 บาทนะฮะเพราะฉะนั้นก้าวเนี่ยยังแค่อายุ17 ปียังมีโอกาสอีกเยอะแยะมากมายครับและก็ในฐานะที่ผมเป็นนักดนตรีผมเคยทำงานมา ในหลายๆด้านเนี่ยนะครับผมไม่มีวันหรอกที่จะต้องมา หากินกับน้องก้าวนะฮะแล้วก็จะมาหยิบฉวยโอกาสชิ้นปลามันจากน้องก้าวไม่มีทางครับแล้วก็ผมกล้าประกาศได้เลยว่าถ้าน้องก้าวมีโอกาสดีๆ ถ้าจะไปตรงไหนที่มันดีกว่า รับรองแล้วก็ไม่มีวันผมกล้าพูดได้เลยว่าไม่มีวันจะต้องเซ็นสัญญาอะไรกันนะฮะแต่ถ้าใครอยากให้เซ็นผมก็จะเอามาให้ดู
เชื่อใจน้อง
อะไรนะครับ
เชื่อใจน้อง
เชื่อใจน้องก็แต่งเพลงสัญญาใจอะ ใครอยากจะร้องบ้างอ่ะ เดี๋ยวพี่ติ๊กผลักดันให้
สัญญาใจนี่คือยังไง
โอเคครับขอบคุณครับ
เพลงสัญญาใจเนี่ยแต่งไว้ก่อนจะมีเรื่องใช่ไหมคะ
ฮะ
แต่งไว้ก่อนจะมีปัญหากับเจนนี่
สัญญาแต่งไว้ตอนไหน
ไม่ชอบตอนที่ก้าวก็พูดว่านี่เป็นสัญญาใจ
อ๋อก็คือแต่งตอนนั้น
จาก feeling ของ instinct ของนักแต่งเพลงเนี่ยมันก็ต้องมองดูแล้วตอนนี้มีใครบางคนนะไปแต่งเพลง30อะไร30 70ไปแล้วนะ ได้ฟังยัง
แต่เป็นแต่งตอนนี้ใช่ไหมคะ
ฮะ
แต่ไม่ใช่มาแต่งช่วงนี้อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เขาแต่งไปแล้วไอ้30 70อะไรเนี่ย
หมายถึงว่าสัญญาใจ
แต่ว่าจริง
แต่งแล้วคือเพลงนี้คือพี่ติ๊กร้องใช่ไหม
ฮะ
แต่งนานไหมคะเพลง
ก้าวไม่ได้ร้องนะคะ
สัญญาใจก็เริ่มแต่งประมาณสัก เที่ยงคืนนะมั้งเที่ยงคืนตีหนึ่งอ่ะจนถึงตีห้าเลย ตีห้าเพราะว่า มันก็ เอ๊ะเรามันนั่งแต่งมันนั่งเหนื่อยทำไมเนี่ย
แต่ว่า
อยู่ตั้งตี
ตอนแรกเจตนาเราคืออยากให้แต่งให้น้องก้าวร้อง
ก็เพราะว่าผมชอบอ่ะคือขอถอดไอ้
แต่พอเป็นปัญหาก็เลยไม่
feeling ความรู้สึกไปก่อนนะไม่ได้เกี่ยวกับคุณเจนนี่ไม่ได้เกี่ยวกับน้องก้าวเลยแต่ผมชอบคำที่เขาพูดว่าสัญญาใจอ่ะ
ประเด็นข่าว
มันเป็นคำที่ต้องแต่งอ่ะเพราะว่าผมเป็นนักแต่งเพลงอ่ะผมว่า สัญญาใจ ไม่ใช่สัญญาเกลืออะไรประมาณเนี้ย อุ้ยอุ้ยโทษโทษโทษ
พี่ติ๊กร้องเองพี่ติ๊กร้องเองไหมอ่ะ
เราจะได้ฟังยังไงอะ
เออเพลงนี้จะได้ฟังไหมคะ
เอากีตาร์มากีตาร์มันอยู่ไหนอ่ะ
เอาตรงๆ
เอากาตี้มา
จะปล่อยเมื่อไหร่คะพี่
ไม่ปล่อยแน่เดี๋ยวจะกลายเป็นว่า เดี๋ยว รอก่อน แต่ว่าใครอยากจะร้องนะร้องได้วิ สระเอปอปาสระอา
เปล่า
มาร้องไหม
เปา เปาน้องเปา สระเอปอปาอาเปา
ก็ไม่รู้สิใครอยากจะชวนก็ชวน
เอาน้องเปามาอยู่ด้วยเหรอครับ
เอาน้องเป้ามาร้อง
ไม่ อ่ะในฐานะผมทำโครงการเพื่อนช่วยเพื่อนใช่ไหมล่ะ ใครที่ตกงานก็มาใครไม่มีเวทีเล่นผมมีเวทีให้เล่นใครไม่มีตังค์ใช้ผมมีตังค์ให้ใช้
อันนี้คือจะดิวน้องเปามาเหรอครับถามตรงๆแบบชาวบ้านเลยไม่รู้เรื่องที่ฟังเมื่อกี้
ผมไม่ได้เรียกเขามา ผมถามว่าถ้าใครสงสารน้องเขาแล้วก็อยากชวนน้องเข้ามาก็ยินดี
อ๋องี้ก็คือบอกผ่านไปเลยว่าถ้าน้องเปาอยากมาหาพี่พี่โอเค open เปิดรับ
ไม่
เอา โอเคขอบคุณนะ
ไม่นะไม่นะไม่นะ
พี่ติ๊กถ่ายรูปหน่อยค่ะพี่ติ๊กขยับ
จ้า